อะไรวะ ไข่
ไข่ใหญ่
ไอ้ไข่ใหญ่
ถ่ายข้างหน้าเลยนะ ถ่ายข้างหน้า
โอ๊ยมันเอาหัวขวิดเธอแล้วอ้วน ดูมันขวิดกันดิ
เอ้าชนกันแล้ว เฮ้ยมัน
โอ้ยมียกล้อด้วย
อ๋อมันใส่แว่นนี่หว่า
ตัวนี้ท้องมันน่ะ กี่ตัวน่ะสองตัวเท่านั้น
ถ้ามันไม่ชอบมันจะถุยน้ำลายใช่ปะ ดูมองอ้วน อันเนี้ย เขาจะขอเหมือนขอ เขาเห็นคนมายืนคิดว่าจะเอาอะไรเขากิน พอหน้านี้ล่ะ ยืนใกล้ๆก็ได้ คนชอบแกล้ง
อยู่นี่ อยู่นี่เขาถ่ายให้
เรากำลังมุ่งหน้าไป การแสดงจระเข้
ว่ายังไงครับยอด ได้หรือยัง ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับให้กับนักแสดงทั้งสองของเราเก่าๆใหม่ๆนะครับนักแสดงเราไม่เกี่ยงนะครับ
มาซูมหาแก
แต่อย่าขาดนะครับ เอากลับไปบ้านเมียด่านักแสดงอีก
เอ้า ถ่ายวิดีโอดีกว่า
เอาแบงค์ขาด
เฮ้ย
ดึงให้ดีหลบให้อยู่ หลบดีๆมาครับอีกหนึ่งตัวนะครับ พูดง่ายๆหน่อย ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึง โอ้โหหลบให้ดีหลบให้ดี ขึ้นมาครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นจระเข้พันธุ์น้ำจืดนะครับ หยุดไหม โอ เคครับแม่ สั่งวิ่งก็ได้สั่งหยุดก็รู้เรื่องโอ้โห จริงๆเลย ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เอาละครับมาชมกันเลยนะครับโปรแกรมกันต่อไป ทดสอบกันต่อไป เป็นยังไงล่ะ กว้าง โอ้โหครับออกเสียงขาวๆนะครับ โอ้มอไซค์จอดมีอยู่ มีมอไซค์จอดรออยู่ เอาละครับที่ตามผม วีระเดชนำมือใส่ปากจระเข้นี้ จระเข้อาปากกว้างเขี้ยวขาวๆอย่างนี้
ไกลมากเลยเนี่ย
ยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เอามือใส่ปากจระเข้ตัวนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าติดตามชม นั่นนะครับไม้ยังงับครับไม้ยังงับมือจะไปเหลืออะไร เอาครับใส่สักทีครับใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดแล้วเป็นยังไงไหนดูสิ ขาดไหม
โอ้ย what the
เละเลยเหรอโอ้โห จริงๆนะ โอ้ ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับแม่ ทำใจหายใจคว่ำหมดเลย ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับให้กับนักแสดงทั้งสองของเรานะครับ ขอบคุณครับ แบงค์ร้อย โอ้โหยุงกัด ทั้งคู่เลย กางเกงหลวมกับเปี้ยอยู่ เอาละครับเรามาชมโอ้ย ขอบคุณครับ ติดตามชมกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุมนะครับสำหรับทางด้านน้อยวีระเดชนะครับ เอาละครับตอนนักแสดงกำลังโชว์อยู่นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับอย่าเพิ่งโยนรางวัลลงมานะครับ โอเคครับออกมาปลอดภัยนะครับ แม่ มองแทบไม่ทันเลย ลมพัดปลิวหมดเลย เอาละครับผ่านพ้นไปเรามาชมกันต่อนะครับนำจระเข้ตัวไหนพันอะไรมาแสดงโชว์อะไรกันอีกนะครับ มาครับยอดชายครับหญิงน้อยยอดชายไปมาเอามาตัวใหม่มาแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับมาชมเดียวนะครับ รอท่านอยู่นะครับโปรแกรมต่อไปเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับมาแล้วหญิงน้อยยอดชายลากมาแล้วครับ อ้าวขึ้นข้างบนเร็ว
อือหือ เชียร์เชียร์เชียร์
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับจระเข้ตัวนี้นะครับ มีชื่อ นะครับติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับทางด้านยอดชายนะครับ นำศีรษะใส่ปากจระเข้ตัวนี้ผู้เห็นอินไซต์ของสไลเมาส์ เราไปชมกันนะครับ จะใส่มาได้สำเร็จหรือเปล่านะครับโดนนิดโดนหน่อยนะครับจระเข้เราก็ งับอย่างเดียวเลยนะครับติดตามชมออกมาได้สำเร็จหรือเปล่า รอก่อนท่านผู้ชมซูมอยู่ หารหัสอยู่แป๊บนึงรอก่อน โอ้ยโอเคครับขอเสียงปรบมือเลยนะครับ ออกมาปลอดภัยนะครับ ไม่รอท่านผู้ชมก่อนหารหัสไม่เจอ ใส่เข้าไปแล้วครับ โอ เค ออกมาปลอดภัยนะครับ นั่งเก่งกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเรา นี่แหละครับความสามารถและความใจกล้าของหนุ่มน้อยนักแสดงของเราทั้งสองนะครับ
มีคนให้ตังค์ตัวนี้
เอาละครับมาถึงโปรแกรมของเรื่องเด็กกันต่อนะครับขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ พี่เขาหาแบงค์ให้อยู่ หยิบเงินออกมาจากปากจระเข้ตัวนี้นะครับ เอาละครับเอาละครับติดตามชมหยิบออกมาได้สำเร็จหรือเปล่าล้วงไปแล้วครับอุ้ย หยิบเร็วๆนะ หมดหรือยัง โอ้ยนะ
ดังปงลัง
เสียงอะไรอะลูก
อยู่เฉยๆตกใจหมดคนก็นั่งลุ้นอยู่มือก็อยู่ในปาก หมดหรือยัง มีอีกไหม เฮ้ย โอ้มีเหรียญด้วยครับมีเหรียญด้วยเฮ้ยจะได้ยิ้มขึ้นมาทำไม ข้างในมีหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้วงไปทำไมอีกเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเข้าไป โอเค ออกมาปลอดภัยครับ ยังจะล้วงเข้าไปดูอีก
ไปยังลูก พอยัง พอยัง
ไปแล้วเหรอบัง
พอยังอ่ะเอาอีกเปล่าถ่ายอีกเปล่า
ถ่ายอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
ถ่ายเป็นภาพนิ่ง
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลเอาละครับเมื่อล้วงเงินรางวัลออกมาแล้วนะครับเราไปเป็นหน้าที่ของท่านน้อยยอดชายกันต่อเลย จะนำเงินรางวัลมาคืนจระเข้ตัวนี้นะครับ
อืม
โอเคครับแม่นึกว่าจะไม่เบรกซะแล้ว ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับนักแสดงทั้งสองของเรานะครับขอบคุณครับ เอาละครับมาชมกันต่อเลยจะนำจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นมาแสดงโชว์อะไรกันต่อไปนะครับ ติดตามชม
ให้คนใส่
ดู
โอ เค เอาละครับและการแสดงโชว์ในรอบนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนลุกออกจากที่นั่งนะครับอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยนะครับ
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะลูก
เชิญชมการแสดงโชว์ของช้างสายรุ้ง
ชนหน้าแล้วชนหน้า
ยังไม่อ้าอะไรเลย
พันธุ์รุ่นบุกเบิก
มีอะไรอีก
โอ้โห
ไหนลิง เครื่องหนูอะ ไม่ได้พามาตรงนี้เลย
โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นรูปเป็นภาพก็ได้นะครับอาจจะเป็นภาพสุดท้ายจากควานช้างคนนี้กันนะครับ ว่ายังไงครับน้องแบงค์ว่ายังไง ข้ามไม่ข้ามข้าม ชุบโอเค ต้องไม่ต้องไปท่านนี้นะครับโอ้โหรอบนี้กล้าข้ามเลย สองรอบแล้วนะครับวันนี้ไม่กล้าข้ามแล้วรอบนี้ที่อะไรข้ามไม่รู้ด้วยกันน้องแบงค์เรานะครับ ครับโปรแกรมรุ่นสามนี่แหละว้าวอย่าเพิ่งคุณที่ตัวเล็กแล้วขอตัวใหญ่นะ คุณยายคนนี้แล้วน้องแบงค์ข้ามแล้วยังไม่สะใจนะตัวเล็กลงไป เอาตัวใหญ่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวซื้อลงให้ ท่านใดก็มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเชิญกดเบอร์โทรนี้ไว้นะครับ 1669นะครับโทรเรียกรถให้ควานช้างคนนี้หน่อย บอก พี่น้องเขาบอกมองไม่ทันของใหม่นะ โอ้โหมัน ดูโปรแกรมช้างด้วย กับการนะครับบังคับคุณยายบุญมีนะครับบนหลังนะครับ กับการปาหอกปาดาบบนหลังช้างกันนะครับในโปรแกรมช้างนี้นะครับ ช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศชาติของเรานะครับเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองกันนะฮะ เป้ามันแข็งไปหรือยังไงครับเพียงปาไม่เข้าครับ โอเคครับผ่านพ้นแล้วดูครับโปรแกรมฉากนี้กันครับ โปรแกรมต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวน้องแบงค์เราจะมาสายเอวนะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับคนเราจะมีเอวสายนะครับดูช้างสายตรงนั้นครับเอวช้างเราจะอยู่ตรงไหน เอาละครับน้องแบงค์เราก็เตรียมตัวเข้าสู่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาละครับน้องแบงค์มิวสิกมา น้องหนูท่านใดอยากโยกครับลุกขึ้นมาเต้นเลยเลย ไหนเอวอยู่ไหนเนอะ เอาละการแสดงตัวช้างแสนรู้รอบนี้ขอจบลงแต่เพียงนี้ครับ ขอบพระคุณเสียงตบมือและรางวัลสำหรับช้างนะครับเอาละก็รู้ว่าแต่นั่งนะครับท่านใดนะครับที่ตกใจการแสดงของน้องช้างนะครับอยากดูสิ่งที่ติ๊กเกอร์รางวัลน้ำใจนะครับสามารถจะช่วยกับน้องช้างกันได้นะครับแบงค์20เก่าแบงค์50เก่าแบงค์100เก่านะครับสามารถช่วยกับน้องช้างกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องช้างเป็นกำลังใจให้กับทีมงานควานช้างกัน
น่าจะทับๆกันตอนมันเล็กๆ อันนี้หางด้วนครึ่งท่อน หางงอเหรอ
ไม่เลย
โอ้มันก็จะขอกินอย่างเดียวเนาะ เดิน กินป่ะ
ทำไมอะเบื่อ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินทุกตัวหรอกบางกินเป็นบางตัว
เบื่อ
เออ ก็ดูเคี้ยวดิ
เต็มใจไหมเนี่ย
กินป่ะลูกกินไหม กินไหม
สวัสดีก่อน
เหมือนไม่เต็มใจอ่ะ
ขอมือก่อน ขอมือ
เอาหาให้มันยังไงอ่ะ มาจากไหนอ่ะ
สนใจป่ะ
เดี๋ยวก่อนซิโนตยังไม่หมดเลย มันแข็งเนาะ
เฮ้ย
เอาว่าลูกไม่เอา มันแข็งเว้ย
อันนี้ชิ้นใหญ่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ มันไม่ชอบกินแครอท
อืม เรื่องมาก